สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองนะครับ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทนี้นะครับเป็นบทแผ่เมตตาให้แก่ตัวเองนะครับ โดยนำความโดยนำความรู้มาจากนี่หนังสือเล่มนี้นะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อจรัญนะครับ ที่เจมนับถือครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาให้ความรู้เรื่องอะไร รอติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ